สวัสดีค่ะ jk พามาชม Honda City แมลงสาบกันนะคะ คันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่านเป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ รถเก๋งปี ศูนย์สาม นะคะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคาสบายกระเป๋านะคะ เป็นรถบ้าน เจ้าของขายเองค่ะ หน้าตาแบบเดิมๆ สีสันก็ไม่น่าเกลียดนะคะ ทรงสวยเครื่องยนต์นิ่งๆ ขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปได้ค่ะ ใช้งานกันได้ปกตินะคะ เอกสารชุดโอนมีให้ครบค่ะคันนี้นะคะ รถขับขี่ได้ปกติค่ะทุกท่าน รถอยู่ที่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะคะ ท่านใดที่กำลังตามหาไปใช้งานอยู่นะคะ อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะคะ ติดต่อเข้าไปดูตัวจริงได้เลยค่ะ ติดต่อนัดหมายโทรคุยกับเจ้าของรถโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน เพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใช้งานได้ดีกันแดดกันฝนกันลมกันได้สบายเดินทางเที่ยวใกล้ไกลไปได้เลยนะคะ สนใจติดต่อนัดหมายเข้าชมตัวจริงด้วยตนเองค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ